สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องจ้า หนูสิชวนมากินยำเห็ดเข็มทองใส่อันลูกชิ้นปลาจ้ะ ก่อนอื่นสิไปกินหนูก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้ะ ที่พี่น้องเข้ามารับชมช่องหนูเนาะจ้ะ หนูก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า จ้าพี่น้องมาเบิ่งเลย หนูเฮ็ด <laughs> ยำเห็ดเข็มทอง เผ็ดเปรี้ยวหวานจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีหมากระดีดนำ แต่ว่าหนูเอาบ่ได้ใส่นำกัน หนูแยก หนูย้านกินบ่หมดจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ลูกชิ้นปลาจ้ะ พอดีมื้อนี้ไปร้านไทยก็เลยได้ลูกชิ้นปลามา นี่จ้ะ หมากระดีด มาจ้ะพี่น้อง มากินนำข้อยเด้อจ้า เตรียมบ่วงไว้ซูดน้ำอีกละ <laughs> ซูดก็บ่หมดดอกน้ำ ซูดกันเลยจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้องเอ้ย ถูกใจขนาด <laughs> มาจ้ะพี่น้อง แซ่บขนาดจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็กรอบขนาดพี่น้อง หมากระดีด ยำคำใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้พริกหยวกจ้ะ พอดีเหลือจากแฟนมันใส่ไข่ หนูก็เลยเอามาใส่ หนูเสียดาย หนูบ่อยากถิ่ม แซ่บแซ่บพี่น้อง ลูกชิ้นปลา บ่ค่อยมีแป้งนะจ๊ะ บ่ปากบ่เว้าพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง สำหรับหนู ได้กินอาหารบ้านเฮาก็แซ่บแล้วพี่น้อง บ่ครบ ใส่หยังบ่ครบก็อย่า ทั้งแซ่บแล้ว <laughs> อยู่บ้านเฮาใส่หั้นใส่นี่เนาะ ยำ มันบ่มีหยังจ้ะพี่น้อง ใส่แต่กะหล่ำ มะเขือเทศ แล้วก็ผงยำ แล้วก็ต้นหอม ส่ำนี้แต่ก็แซ่บพี่น้อง เฮาเฮ็ดแล้วถืกปากเฮา เฮ็ดแล้วก็แซ่บอะ มีความสุขแล้วจ้ะพี่น้อง กินก็แซ่บแล้ว หมดแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือแต่มะเขือเทศ ข้อยบ่กินมะเขือเทศ <laughs> ข้อยมาเฮ็ดเป็นสีสันซื่อๆ เหลือแต่ตอนมะเขือเทศพี่น้อง <laughs> บ่ได้อิ่มจ้ะพี่น้อง บ่ได้อิ่ม อิ่มคาบ แซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> จ้าพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะที่พี่น้องเข้ามารับชมนะจ๊ะพี่น้อง ขอให้ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย